สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยวันนี้ตัวเจาะเราก็ปังอยู่นะคะ ก็เข้า 83 93 63 เนาะ 93 83 63 04 เลยค่ะ ได้ 3 หน่วยเลยนะคะสำหรับตัวเจาะ หน่วย VIP เจาะไม่แตกนะคะแต่ว่าแตก 3 ตัว โอ้ 3 ตัวในตารางแตกนะคะ นี่ 973 นะคะ 973 แต่ว่าหวยออกนี่793 เนาะ793 นะคะ แล้วก็แตก 3 ตัวไปนะคะ 3 ตัวเขียนโอ้ยแอดมาค่ะ9363 วันนี้ นึกว่ามันจะมาลาวพัฒนานะคะ แต่ว่าไม่มาเนาะลาวพัฒนาไปทั่วทีบทั่วแดนเลยบัดนี้ เม็ดเดียวไม่แตก 2 วันติดนะคะ เม็ดเดียวไม่แตก 2 วันติดว่าจะไม่ให้แล้วก็อดใจไม่ได้นะคะ เม็ดเดียว มันไม่มาค่ะ 35 ไม่ใช่ พอแอดไม่เอาแล้วพรุ่งนี้มานะ มาก็มาโหลดเพราะว่าแอดสื่ออยู่แล้ว เอานะคะมาดูกันนะคะ เราเจาะแตกนะ แตก4นอย8เด้งนะคะ เจาะแตก 973 20 206 83 93 04 63 นะคะอุ้ยถือใจแอดค่ะ3963เด้อ แขนเด้อ739นี่เห็นอยู่บ่ อู้ข่อยถือ3ตัวตูมพี่น้อง ถูกหนักด้วยนะคะ มากหลาย พรุ่งนี้มาตัวไหนเนาะตารางวันนี้ถือว่าตารางปังมากเลยนะคะ ใครเอาตารางไปวินไปตัดเล่นเนี่ย793นะคะ883 363โอ้ยหวยหามแอดจับไม่ได้ค่ะ39นะคะ36 83 06 87โอ้ยตารางแตกยับเลยค่ะวันนี้นะคะ หลังจากที่ตารางไม่ปังมา 2-3 วันติดนะคะ ไปยังไงไม่รู้ไปผิดพลาดตรงไหนก็ไม่รู้นะคะ ตารางแปลกมาก 2-3 วัน แตกยากมากค่ะ อันนี้ก็แตกแล้วนะคะ แตกนอยกิจเลยนะคะ ถ้ามานอยปุกแอดเชื่อว่า FC ก็คงจะได้กันอยู่นะคะ แต่ว่ามันมานอยกิจเนาะ บางท่านก็ซื้อกันไม่ได้620นะคะ VIP 620 มา VIP เนาะ พรุ่งนี้จะมาตัวไหนแล้วพรุ่งนี้ก็ ใกล้สงกรานต์นะคะพรุ่งนี้ติด11ไว้นะคะ โอ้ยแอดเขียน11ไว้ก่อน ลืมแอดชอบเรียงนะคะแอดชอบเรียงมากช่วงนี้แอดจะซื้อหวยติดเรียงตลอดนะคะ ถึงไม่ได้เขียนให้นะคะเอา ถึงไม่ได้เขียนให้แต่ว่าแอดก็ไปของแอดนะคะ หวยเรียงแอดชอบมากค่ะ มันเล่นง่าย กันเลขวันที่หน่อยนะคะเลขวันที่มาดูแนวทางของวันที่11นะคะวันที่11เลขวันที่กันไว้หน่อยนะคะกันไว้หน่อยเลขวันที่เป็นเลขที่น่ากลัวนะ11นี่สวยงามพระราม8นะคะ11สวยนะคะ แอดว่าสวยเนาะหวยบ่แม่นสิมา77บ่ เอ้าไม่รู้ละใครกันตัวไหนก็กันเถอะคอยรูดเบิ้ล มันถ้ามันออกอย่างเงี้ยมันชอบออกเลขรอบปกนะคะรอบปกเนาะ แต่ก็เอาไปพิจารณาดูทุกคนบางคนก็ไป11เลยก็ได้นะเลขวันที่นะคะแต่ว่าไม่ค่อยออกนะคะช่วงนี้เลขวันที่ไม่ค่อยออกสงสัยคนจับทางถูกค่ะ หรือเขาเปลี่ยนคนกดก็ไม่รู้นะคะฮานอยก็แปลกๆนะคะช่วงนี้ออกแต่93 92อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ไม่ก็04 03อยู่ประมาณเนี้ยค่ะ มาดูนะคะฮานอยของวันที่11นะคะฮานอยของวันที่11วิ่งลูดแอนให้ไปที่04นะคะจับคู่93 94 95นะคะ03 04 05 13 14 15นะคะโอ้ย64เขียน แอดเอาไปเล่นหวยลาวมา มัวแต่กรีดการ์ดนะคะ นี่นะคะเม็ดเดียวให้ไปที่6494นะคะ64943แล้วก็กัน11ไว้11แอดเอามาจากเลขวันที่นะคะในตารางมี842067นะคะ842067 804 802 884 882นะคะ804 8 604 602 684 682นะคะลืมกลับหัว9ร้อนมากค่ะทุกคนร้อนกันไหมร้อนเนี่ยร้อนมากเลยค่ะร้อนตับจะแตก มันคือโป่งขึ้นแนวนี้เนาะ ยังไม่ได้ไปซื้อสมุดใหม่เลยค่ะ <coughs> ชัดเนาะ นี่ก็เป็นตัวเจาะนะคะก็ลองพิจารณาดูวันนี้ก็ถือว่าได้หลายรอบอยู่นะคะหลุดแค่รอบ VIP นะคะสำหรับตัวเจาะเจาะไม่แตกนะคะเจาะไม่แตกรอบ VIP 3 ตัวแอดเริ่มมาเยอะอีกแล้วนะคะ3ตัวแอดเริ่มมาเยอะอีกแล้วเอาไปพิจารณากันดูค่ะทุกคน แอดเพิ่มตัวเดิมให้กัน ลืมหวยเจ้าของ รอบนี้เยอะนะคะวันนี้3ตัวเยอะนะคะ วันนี้3ตัวแอดให้เยอะนะคะทุกคนเอาไปพิจารณากันดูนะคะเบาได้ก็เบาค่ะฮานอยช่วงนี้เบาได้ก็เบานะคะ แต่แอดชอบนะคะช่วงนี้หวยมาถูกสูตรมีตอง5นะคะแอดจับตอง5ได้นะคะ จับตอง5ตอง2ตอง1นะคะพรุ่งนี้แอดจับได้นะคะแต่แอดเขียนแค่ตอง5ให้นะคะ ตอง5ตอง1ตอง2ค่ะแอดจับได้แล้วก็ตอง3นะคะมี4ตองนะคะมันสีมาอยู่บ่ ออกยากนะคะตองเป็นเลขที่ออกยากแต่ก็ประมาทไม่ได้เช่นเดียวกันแต่แอดจะชอบเรียงนะคะเรียงรอบปกแอดไม่ได้เขียนให้นะคะถ้าใครชอบก็ไปด้วยนะคะพิจารณากันดูรอบปกตินะคะรอบเรียงแอดชอบค่ะชอบอันนี้ชอบเฉยๆค่ะ ถึงไหนแหละ ถ้าตัดเล่นในตารางนะคะตัดเล่นตารางจะเป็น82 84 02 04ห้วย หวยขึ้นมาแนวนี้886668นะคะ8868เนาะ8060ค่ะ60มาอีกแล้ว82 62 84 64โอแอนไม่มี84 84หวยน่ากลัวได้หวยลาวพัฒนามันจะมาไหมนี่ โอ้ยออกงั้นก็ออกโหลดแอดเมื่อยค่ะ3ตัวก็ใครชอบก็ลองเอาไปวินดูนะคะวินดู ใครชอบเล่น3ตัวลองเอาไปวินดูค่ะวันนี้เราก็แตกไป2หน่อยนะคะแต่2หน่อยในตารางเลยค่ะถือว่าตัวในตารางเลยใช่ไหม เมนโบล่ะ โอ้ตารางแตก3หน่อยเลยนะคะ8 8 3 6 3 6 3 7 3 9นะคะ ตารางวันนี้ปังแตก3หน่อย4หน่อย6 9 3ก็แตกได้6 9 3ก็แตกหน่อยสามัคคีนะคะ ถือว่าแตกเยอะค่ะวันนี้ถือว่าแตกเยอะนะคะสำหรับในตารางนะคะในตาราง แอดอยากให้เม็ดเดียว711นะคะแต่แอดควรไม่มาแอดเลยเอา64แอดเลยชอบ11จังเลยพรุ่งนี้ หวยเบิ่นเนาะ สื่อง่ายไม่รู้จะมาไม่มาค่ะหวยวันที่ก็ไม่มานานแล้วนะคะ หวยวันที่ไม่ค่อยออกค่ะเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนออกเกือบทุกวันเลยนะคะเลขวันที่รอบปกตินะคะ เอาลองติดกันไว้ค่ะเผื่อพรุ่งนี้11มานะคะ11ก็ใครจะแปลงร่างเป็น77ก็ลองแปลงกันดูค่ะเพราะว่าหวยชอบแปลงร่างกันเหลือเกินนะคะ โอ้ แอดกระซุยค่ะ เม็ดเดียวกระซุยค่ะซุยอยู่นี่ละค่ะ บ่ถือให้ FC จะเถื่อ2มือละค่ะ แอดก็ยากแต่น้ำหา3หา3 เลขก็ไม่มี53เลยค่ะทั้งวันนะคะแอดยังไม่เห็นมันออกเลยค่ะ53 2วันติดแล้วค่ะ อย่าว่าแต่ฮานอยเลยค่ะหวยอื่นแอดก็ยังไม่เห็นมันออกค่ะ53มันออกอยู่แต่93 92ออกอยู่แต่97ออกอยู่แต่น้ำมูนี่ค่ะพี่น้องจักหวยเอียงออกแต่ตัวเก่า อี66นี่ก็มาดีนะคะ6699เอาไปพิจารณาดูนะคะใครจะไปน้อยแยกก็ไปส่วนตัวแอดไปน้อยรวมนะคะแอดไปตัวเจาะค่ะส่วนตัวแอดไปตัวเจาะไปเบิ้ลนะคะแอดเป็นอย่างนี้นะคะ3ตัว ส่วนตัวแอดเล่นอย่างนี้แอดเล่นตัวเจาะค่ะ แอดบริลูดค่ะหมานเด้มือนี่หมานค่ะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะเผื่อพรุ่งนี้หมานปังเฮงนะคะเม็ดเดียวก็ลองดูรอบปกรอบ VIP นะคะแต่ออกตัวก่อนเลยนะคะแอดไม่แตกเม็ดเดียวมา2วันแล้วนะคะ ใครจะไปเม็ดเดียวกับแอดก็พิจารณาดูนะคะแต่แอดชอบเลขวันที่เอากันไว้ไม่รู้จะมาไหมนะคะแอดก็ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมมาให้เฮาเนี่ยเนาะ11เพิ่นว่า เอาแล้ววะเลขไม่ได้กลับทุกคนน่าสนอยู่ได้11ถ้ากันก็กัน77ไว้หน่อยนะคะ1177อย่าชะล่าใจเด้อ ออกมาเดี๋ยวจะเสียดายนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะพรุ่งนี้หมานหมานทั้งวันเด้อสวัสดีค่ะ